และอย่างคุณพี่ชาล่ะคะ
พี่ชาแมท แมทเคยเล่นละครด้วยกันมาอยู่แล้วก็เลยแบบว่ารู้จักแล้วก็มีความสนิทประมาณนึงอย่างเงี้ยค่ะพี่ชายังมีความวัยรุ่นน่ะจะเข้าใจแบบว่าเหมือนเวลาบางทีเราเล่นฉากที่แบบว่าต้องมึงกูหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ชาแบบโอ้
อืม
อายุจะเท่าแม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เราจะรู้สึกแบบว่า แบบเกรงใจแล้วก็แบบต้องแบบอยากว่าอยากอะไรอย่างเงี้ยพี่ชาก็คือเป็นคนแบบสบายแบบ เออชิลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในตัวพี่ชาที่แบบชัดเจนมากๆคือเขาทุ่มเทมากอะเขาใส่ใจในรายละเอียดในบทละครของเขาคือเขาทำการบ้านตลอดเวลาเลยนะทุกวินาทีเลยในกองถ่ายอะคือไม่แปลกใจอะว่าทำไมเขาถึงแบบ เป็น
ดีว่า
เป็นดีว่าของประเทศไทยได้แล้วหลายๆคนเขารักเขาอะคือเขาเป็นอย่างนี้จริง
ใช่ ขอเป็นคำว่าวายป่วงกันละกันเพราะว่าละครเรื่องเนี้ยมันเหมือนแบบอลวนอลเวงจะพูดอย่างนั้นก็ได้มันมีความวายป่วงของคนนั้นคนนี้ที่แมทบอกอะตั้งแต่แรกว่าพ่อมาที่พกามาลินมากาพกามาลินไปตีกับแม่แม่คือแม่คนนี้คนนี้มาเป็น
ๆอืม แล้วก็ แม่ก็ รักลูกแล้วแม่ก็มาเอาผู้หญิงอีกคน
อะไรอย่างเงี้ย